ทดลองครับ
ลองดู
ที่เคยทำกับ
เคยทำยังไง อันนี้เขาเรียกข้าวแคบนะคะ อร่อยกินอร่อยมากเลย เอาไปทิ้ง เอาไปโม่ เอาไปแช่ก่อน เอาไปแช่ เด็กๆใครคนไหนอยากลองบ้าง
ใครเคยทำไหมใครเคยทำบ้างคะ
อ้าวคุณระวังขาหนูหน่อยเป็นอย่างนี้นะ
อันนี้ต้อง
ขึ้น เอาเร็วเร็วเร็ว
คะแนนลองทำดูนะ
อ๋อมันแหละ เอาใครจะสวย ทำเหมือนทำ
หนึ่งสองสามเอาเลยเยี่ยมเลย
พระเจ้ายายชื่อขันคำจอมเมืองกาดเจ้า นี่ต้องทำตอนเจ้าอ่ะตื่นมาตี 3ก่อนแล้วก็มา จุ่มไฟไว้ก่อน เนอะ ต้องทำให้หม้อมันเดือดก่อนนะ น้ำฮ้อนๆเดือดก่อน เราถึงจะทำได้อ่ะ กินข้าวแล้วก็กินข้าวตอนแล้วก็ โล้นได้ค่ะเก็บ แต่ก่อนนะช่วยกับยายสลวยนะ แล้วยายตอนนี้ยาย ทำเอาไหวเนาะแล้วเราก็เลยทำต่อไง ช่วยกัน เราก็สืบต่อกันมา รู้สึกดีใจที่จะมีเด็กๆนะมาทำเนาะ มันจะได้ต่อยอดไง
มันจะได้สืบต่อกันไป
ได้ทำกันต่อให้เด็กๆมาดูก่อน
ก็ดีใจนะ ที่มีเด็กรุ่นใหม่ มาดู เพราะว่า ของอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะมีเยอะ ข้าวแคบนี่นะเดี๋ยวนี้ อำเภอทั้งอำเภอเรามันจะมีอยู่แค่ สองที่สามที่แค่นั้นนะ
อำเภอ
อำเภอนะ
อำเภอหรือตำบลทั้งอำเภอเลยอะ
ทั้งอำเภอนะมันมีอยู่แค่สองที่เอง อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่มันสืบต่อ ทำยังไงอยากจะให้เด็กมันชอบ <laughs> แต่กินเนี่ยกินเยอะเด็กนะชอบกิน เพราะพวกป้าทำเนี่ย ไม่ทันเลย ก็อยากจะ ให้เด็กมัน ปลูกฝังอยากให้เด็กมันแบบ ชอบอยากจะทำอย่างเงี้ย เคยมีเด็กในนี้มา แต่ชอบกิน <laughs> เด็กอะชอบกินมาก ที่ขายเนี่ย พอดีพ่อแม่ย่าอะไรมาหลานชอบกินลูกชอบเด็กๆเล็กๆนะ ชอบกินแต่ว่า อยากจะให้เด็กอะมาเรียนรู้ให้มากเยอะๆกว่านี้อาจจะเป็นเด็กรุ่นป.1 ป.2 ป.3 อะไร อยากให้เขามาดูกันเยอะๆหน่อย ป้าก็กลัวมันจะสูญหาย แถวๆเนี้ยมาครูพามาก็ บางทีก็เอาไปที่ขุมเงินนะ ก็ไปทำอยู่ที่ขุมเงินก็เด็กมอนะ เก่งนะ พอมาเอาหม้อยกหม้อยกอะไรไปทำที่ขุมเงินน่ะ ไอ้เด็กพวกโตนะ อย่างนี้เลยหัวเขาเร็วมากเลย นะก็ดีใจป้าดีใจมากเลย อยากให้มีเด็กมาเยอะๆอยากจะให้พวกครูพวกอะไรให้พาเด็กเข้ามาเยอะๆหน่อยให้อยากได้ต่อยอดอยากให้มีคนสืบต่อให้หน่อย เดี๋ยวนี้ตำบลแม่ทามีแค่ที่นี่ที่เดียวแล้ว